ครับวันนี้เราก็จะมา เช็คสูตร การคำนวณหวยลาว งวดที่ผ่านมานะครับ คืองวดวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ มาเช็คว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การคำนวณ ก็ฝากช่อง RIT 115 ฝาก ทุกๆคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ลงคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ งวดวันที่14ครับงวดวันที่14วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ มาเช็คสูตรครับ สูตรที่1นะครับที่เราใช้ หลักพันบวกกับหลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่1ได้3กับ2งวด ที่14นะครับออก74 33นะครับ74กับ33นะครับ ก็เข้าที่เลข3นะครับ เข้าที่เลข3ตอนแรกว่ามันชนกัน2มันสูตรมันหลุดครับ หลุดส่วนสูตรที่2ครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยสูตรนี้หลุดนะครับ สูตรนี้หลุดแต่ว่า ผมมานั่งๆดูแล้วนะ ผมว่าจะ ขยับเพิ่มไปอีกเป็น3หลักนะครับ ให้มันเป็น2 3 4อย่างนี้ถ้าเป็น2 1 2 3อย่างนี้มันจะเข้า3พอดี สูตรที่1เข้านะครับสูตรที่2หลุด มาดู สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี่เข้านะครับ2กับ3นะครับสูตรที่3เนี่ยออก74 74 33นะครับ เข้าที่เลข3นะครับ เพราะมันออกเบิ้ลนะครับ พอดีชุดสรุป ไม่ได้ใส่เบิ้ลให้ ครับ ดูสูตรที่4ครับสูตรที่4ก็หลุดนะครับ เข้าเฉพาะ สูตร1กับสูตรที่3นะครับสูตรที่4นี้หลุด ออก74 33นะครับ ต่อไปครับเรามาคำนวณตามสูตรเดิมครับยึดสูตรเดิม ที่มันเข้านะครับ เอาสูตรที่1เลยนะครับ สูตรที่1คือหลักพัน บวก หน่วยบนนะครับ คือ3บวกกับ7นะครับ ตัวนี้ก็ต้องตามดูนะครับสูตร2นี่ 7บวก3นะครับ จะได้10 10เอาแค่0นะครับ จะได้0กับ9นะครับสูตรที่1ส่วนสูตรที่2อันนี้ลองตามดูนะครับเผื่อมันจะเข้าเผื่อมันจะกลับมาเข้า สูตรที่2คือหลักร้อยครับ หลักร้อยบวก หลักหน่วย หลักร้อยคือ4นะครับ บวก3นะครับ เท่ากับ7ครับ ก็จะได้ เป็น7กับ6นะครับ ที่จริงผมอยากเพิ่มเป็น8นะครับเป็น8สูตรใหม่ถือว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่1เราก็จะได้9กับ0นะครับสูตรที่2คือ6 7 8นะครับ มาดูของ ว่าวันนี้ครับวันที่16วันที่16 16เดือน8จะมาไหมครับเลขเด่น2ตัวนี้ครับเด่นบนล่างนะครับ แล้วท้ายคลิปครับท้ายคลิปผมก็จะ เอามาจับคู่นะครับดูแล้วคู่ที่มันเข้ากันดีๆนะครับที่มันจับคู่แล้วมันเป็นเลข ที่สามารถนำไปซื้อได้นะครับ ต่อมาครับสูตรที่3สูตรที่3ก็คือเอาหลักพันบวกหลักร้อยนะครับ7บวก4ก็ได้1นะครับ หลักพันบวกร้อยแล้วก็เอาร้อยบวก10นะครับ4บวก3ก็ได้7ครับ เอา1บวก7ครับ1บวก7ก็เป็น8 8แล้วลดแต้มนะครับ เป็น7นะครับ เรามาดูสูตรที่4กันนะครับ สูตรที่4นี้ เราจะเอา2ตัวท้าย งวดที่แล้วนะครับ มาบวกกับงวดปัจจุบันนะครับ ก็คือ15ครับ เราจะใช้15บวกกับ33นะครับ ก็จะได้8นะครับ ตัวนี้ก็จะได้4นะครับ แล้วลดลงมาเป็น7ครับ นี่ครับ เราก็จะได้เลขเด่นงวด วันที่16นี้นะครับ วันที่16วันพุธนี้คือวันนี้นะครับ คือ487นะครับ งวดวันที่16นะครับ เดือน8นะครับ แล้วมาดูชุดก่อนครับชุดงวดที่แล้ววันที่14ที่ลงไปแล้วนะครับ พอดีผมลืมเอา จับเลขเบิ้ลให้นะครับที่จริงก็เข้าอยู่นะครับถึงจะหลุดไป2สูตรแต่ก็ยังเข้าอยู่ที่ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับ ถ้าเราจับเบิ้ล จะได้2 2 1 1กับ3 3นี่จะเข้าอยู่นะครับ คราวนี้เราจะมาลองเอาสูตรเดิมก่อนนะครับ เอาสูตรเดิมก่อน มาประจำวันที่16ครับ สิงหา66นะครับ สูตรที่1ใช้สูตรเดิมนะครับสูตรที่1สูตรที่1นะครับ สูตรที่1คือ0กับ9นะครับ0กับ9สูตรที่2ครับ สูตรที่2คือตัวนี้เพิ่มมานะครับเราเป็น6 7 8นะครับ สูตรที่3นะครับ7กับ8นะครับ แล้วก็สูตรที่4ครับสูตรสุดท้าย คือในคลิปนี้จะสรุปให้เลยนะครับ จับคู่ให้เลยนะครับรวม ในคลิปเดียวนะครับ สูตรที่4ได้4 8 7นะครับ4 8 7มาดูครับเรา ว่าสูตรไหนชนกันบ้าง0ไม่มีครับ9ไม่มี7ชน7นะครับ ชน7 7 3สูตรนะครับ แล้วก็8นะครับ อันนี้จะได้7กับ8นะครับ เด่นชนนะครับ ตัวนี้ ถ้าปกติมันจะจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันเลยคือ78นะครับ78เด่นสุดนะครับเด่น8 78พอมันชนแค่คู่เดียวนะครับ กันเบิ้ลคือ77กับ88เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็88ถ้าสูตรนี้นะครับ16สิงหาครับ ถ้าใช้สูตรเดิมเราจะได้แค่นี้นะครับ แต่มันไม่ชนกับ9กับ0ตัวนี้ครับ คือชุดสรุปนะครับตัวนี้ สรุปลาวนะครับ ก็จะได้เด่นตัวนี้นะครับ ข้างบนคืองวดก่อนตัวนี้คืองวดนี้นะครับ ครับใครชอบก็ แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ คือ วันนี้ผมมีสูตร ตัวนี้คือสูตรปรับปรุงใหม่ สูตรปรับปรุงใหม่หลังจากที่ดูจากสูตรสถิติของงวดออกที่ผ่านมานะครับ จะใช้สูตรนี้ ผมว่ามันดูแล้วมันจะง่ายกว่าสูตรอื่นๆนะครับแต่ก็ใช้สูตรเดิมนะครับแต่ว่ามาแก้ไขปรับปรุงนิดหน่อยครับ ก็เข้าสู่การคำนวณกันเลยนะครับเราก็จะใช้สูตรที่1สูตรที่1ที่เคยคำนวณไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจะใช้6กับ5นะครับ ใช้สูตรที่1คือ6กับ5นะครับ6กับ5นะครับ แล้วก็จะใช้สูตรที่3นะครับ สูตรที่3ตัวนี้ เราจะไม่ลดแต้มแล้วนะครับ3ตัวนี้เราจะเพิ่มเป็น4นะครับ จะได้3กับ4นะครับ เป็น3กับ4นะครับ คราวนี้เรามาจับคู่ครับ จับชนเลยนะครับสูตรนี้ ง่ายๆครับ จะได้เอาตัวนี้เอาข้างล่างนะครับ3 6 3 5นะครับจะได้3 6 3 5แล้วก็ได้4 6 4 5นะครับ4 6กับ4 5นะครับ มาดูงวดต่อมาออก05กับ36เข้าที่3กับ6นะครับ งวดที่8นะครับ งวดวันที่4นะครับ สูตรที่1ครับเราได้ตัวนี้นะครับ6กับ5นะครับ6กับ5สูตรที่3ครับ สูตรที่3ตัวนี้ก็ได้3เราบวก1นะครับเป็น4นะครับ จากปกติมันจะเป็น3กับ2แต่ตัวนี้เราเป็น3กับ4นะครับ3กับ4นะครับ มาดูชุดประกอบครับ ก็จะได้3 3 6กับ3 5ครับเป็นชุดเดิมนะครับ แล้วก็4 6กับ4 5นะครับ งวดต่อมาออก71กับ35นะครับเข้าที่3กับ5งวดวันที่7นะครับ งวดวันที่7นะครับ วันที่7ตัวนี้นะครับวันที่7ได้2กับ1นะครับ ได้2กับ1ครับ งวดวันที่7ครับตัวนี้ได้2แล้วก็บวกเข้าไปเป็น3นะครับเป็น2กับ3นะครับ แล้วมาประกอบกันครับ จะได้2 2กับ2 1ครับ2 2นะครับ กับ2 1ตัวนี้คือ3นะครับ3 2กับ3 1นะครับ ต่อมาออก3116นะครับเข้าที่31ครับตัวนี้เข้าล่างนะครับ มาที่9 9เดือน8นะครับ สูตรที่1ได้9กับ8นะครับตอนนี้9กับ8นะครับ สูตรที่3ครับ วันที่9ได้6นะครับบวกขึ้นไปเป็น7นะครับ เป็น6กับ7นะครับ จับชุดคู่ก็คือ6 9 6 8นะครับ6 9 6 8แล้วก็7 9 7 8นะครับ7 9กับ7 8นะครับ ต่อมาออก 8715 นะครับ ก็เข้าที่ 78 นะครับ ตอนนี้เป็นตัวกลับนะครับ มาวันที่ 11 ครับ 11 สูตรที่ 1 เราได้ตัวนี้นะครับ วันที่ 11 ครับ เราได้ 3 กับ 2 นะครับ ตัวนี้ครับ 3 กับ 2 3 กับ 2 นะครับ สูตรที่ 3 เราได้ตัวนี้นะครับ 3 กับ 4 เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ประกอบชุดแล้วก็จะได้ 33 กับ 32 กับ 32 นะครับ ตัวนี้ก็ 43 กับ 42 นะครับ งวดต่อมางวดวันจันทร์งวดล่าสุดครับ ออก 7433 ครับ ก็จะเข้าที่เลข 33 นะครับ แล้วมาดู งวดวันนี้นะครับ วันพุธที่ 16 สิงหานะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 เราได้ ตอนนี้นะครับ 0 กับ 9 นะครับ งวดล่าสุดนะครับ 0 กับ 9 นะครับ สูตรที่ 3 ครับ ตัวนี้ ได้ 8 กับ 9 นะครับ จับคู่นะครับ ก็จะได้ 8 0 8 9 นะครับ แล้วก็ 90 แล้วก็ 99 นะครับ ของงวดวันที่ 16 นี้นะครับ แล้วเรามาคอยดูตอนเย็นกันครับ ว่าจะมาไหมสูตรนี้ แต่จากสถิติก็น่าเล่นนะครับ น่าเล่นครับ ถ้าชื่นชอบก็เอาไปลองดูครับ แคปไว้ แคปหน้าจอไว้ครับ เด่นบนล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ เอาไปลองเสี่ยงโชคดูครับ ยังไงก็ขอให้ โชคดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ